คุณภาพก็อย่างที่พี่อ๊อฟพูดถูกต้องมันมีน้ำจิ้มแบบใครชอบเผ็ดกินเผ็ด
อ่า
ใครชอบแบบหวานหวานกินหวาน
ครับ
จะกินหวานอมเผ็ดอะไรกิน
ได้หมด แล้วบอกก่อนว่าเขาอ่ะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ แล้ววันนี้เข้ามาคือเขาเอาของที่ดีที่สุดจากชลบุรีมามอบให้พี่น้องที่จังหวัดโคราช แล้วคุณซื้อไว้คุณเก็บไว้ได้นะ
จ้ะ
ใช่
เก็บไว้ได้ พอจะกินปุ๊บคุณเอามาอุ่น ทุกอย่างอร่อยเหมือนเดิม นี่คือโคตรเกี๊ยวครับ
ทอดมันกุ้งคุณอย่าลืมพูดเด็ดขาดครับ
โอ้โห อันนี้อร่อยมาก
มันเป็นทอดมันกุ้งระดับชาตินะครับ
กุ้งทุกคำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมการันตีคุณได้ว่านี่คือทอดมันกุ้งระดับชาติ
อา
ให้ดูให้ดูรูปร่างหน้าตาของเขานะกลมสวยเลยแล้วเห็นป่ะเนี่ยเป็นเกล็ดขนมปังอยู่ด้านนอกครอบหมดเลย แล้วเขามีตรงกลางด้วยเหมือนห่วงยางไหมห่วงยางไม่รู้ใครแต่ห่วงใยเป็นของเธอ
โอเคครับขอบคุณมากครับโคตรเกี๊ยวครับ
อ่ะ มากันต่อค่ะกับร้านนี้โอ้
เห็นไหม
นี่ครับ
แม่โทษนะฮะ
ชิฟฟ่อนโลพระนครเบเกอรี่ เออคืออยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ของมันจำนวนเหลือน้อยแล้ว
เลย
ค่ะ อ่ะชอบแบบไหนมาเลือกนะ
รู้จักมากอ่ะ
หนักมากครับนี่สงสัยแต่หิน
ก็พี่ลองพูด
เน้นเน้น
นี่เนี่ยเออหนักจริงด้วย
หนักจริงว่ะ
ก็เขาใส่ไส้เยอะไง
เอานี่ นี่ยังไม่ต้องห่วงครับรีบมาเถอะนะครับ
เนี่ยเนี่ย
เพราะว่าภายในสองวันไอ้นี่ก็คงโดนไล่ออกแล้วนะครับคงจะโดนไล่ออกครับ โอเคครับ